ทีนี้มันก็ยังไหลไปทุกที่ดอกมันอยู่โน่นสูง
มันอยู่สูงเนาะ
เป็นไหลแม่นน้ำซึม
มันซึม
มันซึมน่ะ
อ่า ประมาณนั้นให้ผู้ลุงวัดเลย
แทนมันว่าหรือทอเนี่ยเพิ่นก็เอามาให้แล้วทอ
ถองงอนะ
ทอเอาลงหาเด้บ่ลงใส่หัวสวมมันเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยมาเบิดแล้ว แมน
พอฟรีร้อยเนาะ
ทองงอทอออกอันนั้นมาเบิดละ
มันสองเมตรเนาะ
แมน
เออสองเมตรถูกกว้างนะสองเมตร
กว้างกว้าง
โอ้ต้องหาแผนที่ซื้อหลายแท้
เฮ็ดผ่ามันได้ลูก
เออผามันอีกผามันก็เอาสังกะสีในรถเนาะ
แมน
อืมธรรมดาแหละ
สีเช็ดแล้วก็ทาสีใส่เลย
โอเค
ที่ได้เลยทำนี่แหละสังกะสีรถได้อ่ามันก็ได้
มันนักได้ผมลุงเอาเท่าหน่อยเอา
บ่แผดย่อพอลุงพอแผดบ่กล้าแฮงบ่แซงทำพอลุงว่ะ
โอ้ย โอ้แม่นข่อยยันบาดตีนบาดมือเด้
เอาลายมันนักบ่
แม่มันนัก
มันเหลือแฮงแล้วเนาะ
เฮ้ยพอแพทย์พอแพทย์
พี่น้องไอ้ผู้
ยังรถค่าก็เอาคลิปหนึ่งบ่ดินี่
บ่คาแล้ว ดีแล้วพี่น้อง เอาปึ๊บขึ้นมาโยบ
บอแฟดตั้งกล้องไว้ก่อน
ปึ๊บแน่
ย่านพอแพทย์ขนาดพอแพทย์
ญาติพ่อแพทย์
โยโยโยตุ
ต้องประมาณนี้เนาะ
ข่อยขับรถใหญ่ว่าบ่เป็นซับบ่บ่ได้
มันบ่เห็นตีนมันบ่พอแพทย์
ข่อยบ่เห็นตีนแล้วข่อยขับบ่เป็น
ทำรถหัวใหญ่นะบ่รถหัวมาเขาแล่นตามทางนะบ่มันใหญ่โพดเนาะ
อืมโอเค
ไปเบานี่ไปจ้ำซื้อขึ้นเลย
ย่านเบาลิ
เอาขอบใจขอบใจ
โอเคโอเค รอบแรง
เอ่อตกรถแรงพี่น้องอันนี้
โอเค พี่น้องเลยเนาะเฮ้ยผู้ทางพ่อลุงเพิ่นก็ได้ มาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นมาส่งท่อกันนี่เนาะพ่อลุง
อืม อืม
อ่าตัวแห่นี่ย่านเขาพุ่นบ่ได้ถอกแถวนี้เนาะ
เออแห่กับชายก็ถอดแถวนี้แหละนี่
ชุกเอาเนาะ
นี่แหละ
ชุกเทล้อเอาเพราะว่าบ่หลายดอกเฮาว่ะ
คือว่ามันบ่ มันบ่หลายปานใดนะ
บ่หลายปานใดดอกเทนะ
เทบ่พื้นมันน่ะเนาะ
แม่นไปเบิ่งดูท่อนะเขาสิเอาลงได้บ่เฮ็ดแนวใด
โอ้ยได้อะนะ
ฮะทีมงานนี่แล้วกับบ่เทิดแล้วก็พ่อลุงถ้าว่าบ่นั่นก็
เอาเด็กน้อยมาต่อย
อ่า เออเอาลูกพ่อลุงนั่นแหล้วมาซอยหลายคนอยู่เนาะ
หลายเนาะเป็นหลายคนโอ้ยหามไปหามไป
ท่อแมตมันหนักเด้ หนักหนักหนัก
ยอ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 คนละข้าง
อ่า
อ้อมยอยอแบบกันจะเอาลง
พากันหุบย่อนี่เนาะ
อืม
ได้ดอกเพิ่นเอาลงกินหญิงสามคนหนึ่ง
แม่นนะ
<laughs> เฮาละมีจะเป็นสิบละ
บ่บ่บ่นักปานใดดอก อันสิเฮ็ดแบบใดสิใส่ทานพร้อมบ่นี่บ่ได้ใส่ทานนะวะ
ท่านนี่ท่านบ่
แบบ
มันมันมัน
อันนั้นบ่เฮ็ดซึมเลยบ่ซึมเนี่ยบ่ได้ใส่
วิดชึมบ่
ซึมเอาดีกว่าเลยเพื่อนลุงก็เออ
ดีบ่พ่อลุง อ่า
มันเพราะว่าน้ำมันไหลไปตัวที่มันบ่เต็มจังซี่นะ
โอ้เอาเอาคือพ่อลุงว่าก็ได้ซะนะเฮ็ดวิดชึม
อืมอืม แม่น
ผู้พ่อลุงเคยเฮ็ดน่ะนะ
แม่นแม่นทีนี้มันก็ยังไหลไปตัวที่ดอกมันอยู่โน่นสูง
มันอยู่สูงเนาะ
สิไหลแม่นน้ำซึมมันซึมน่ะ
มันซึม นี่พี่น้องเอ้ยวิดซึมพ่อลุงวะอันนี้ก็ฝนตกพายุเข้าเรายังบ่ได้เก็บเลยพอไปนี่ได้พ่อลุง
ว่ามันบ่ได้ตั้งน้ำมาก่อนมานี่
จังว่าแล้ว
ฝนฝน
แมทนี่พ่อลุง
อืมมันบ่
เจ้าลองวัดเบิ่งดูมันพอดีบ่ลงได้บ่
สิเอา เอาพี่แต่ว่าเฮือนตูบมัน
แม่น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 
แต่ว่าทอมลงหัน
แม่น
เอาระยะนี้พี่แหละ
ลองวัดเบิ่ง
เอาเท่าไรบ่
อ่าความกว้างนี่สิเอาสองเมตรสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
แม่นความยาวที่เอาสองเมตรว่าซั่นนะ
มันก็ยาวเลย
ฮะมันยาวโพดบ่
เอาก็ทั้งทั้งสันแล้วว่าเอาสองเมตรทั้งกว้างทั้งยาวก็สองเมตรห้าสิบทั้งกว้างนี่สองเมตร
เออเออจังซั่นแหละพ่อลุงเอ้ย
เออ อ่า
กว้างนะ
ตามตัวนี้เนาะ
แม่น
ไปซับไว้ก่อน
อ่าประมาณนั้นให้พ่อลุงวัดเลย
แทนมันว่าเออทอเนี่ยเพิ่นก็เอามาให้แล้วทอ
ถองอนะ
ทอเอาลงหันเด้ไปลงใส่หัวสวมมันเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยมาเบิดแล้ว แม่น
พอพี่ร้อยเนาะ
ทองอทอออกอันนั้นมาเบิดละ
ไปสองเมตรเนาะ
แม่น
เออสองเมตรถูกกว้างได้สองเมตร
ความกว้าง
กว้างสองเมตรที่แล้ว
เออกว้างเติบได้นี่ใหญ่เติบเนาะ
งวดใหญ่เลยนี่เป็นห้องอาบน้ำนะหมดนี่
เออเรื่องเถื่อไว้เราอาบน้ำอาบหยังน้ำแล้วเพื่อเราสูบน้ำสูบหยังเราจะอาบอยู่ในห้องน้ำยามหนาวเด้
อืมนี่ประมาณนี้
สองเมตร
สองเมตรห้าสิบเท่านั้นเนาะ
อ่า แม่นยาวมาทางนี้บัดนี้สองเมตรห้าสิบทางยาว
สองเมตรห้าสิบ
จับได้ปะล่ะมาจะมาจับอึ๊บอู้ลมหันบ่พุ่นลง
นี่เลย นี้
เออโอเคพอดีเลย
สองเมตรห้าสิบ
อ่าพอดีเลย แล้วก็มาซักบองทางตีเจ้านะ
อืม
พอดีพอดี
ต้องบงผ้าบงผลก่อน
แม่นพ่อลุงเอ้ย
คือคึมมาอีกแล้วนี่
ให้ผ้าผลมันอันนั่นก่อนเฮาจัง
เออเอาเอากาไว้เนาะ
แม่นเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดตัวนั้นทะเพราะว่ามีเวียกเฮ็ดอีกอยู่
อืมสองเมตร
ป๊าดโต
นี่แหละ
โอเค โอเค พอดี
อืมแค่ตัวนี้เขามาก่อนมันหาคลิปแล้วเนาะทาง
สองเมตรห้าสิบ
อืมแล้วมันบกถึงกัน นี่ตรงนี้แหละ
โอเคเนาะ
อืมตรงนี้แหละหลังจากเอาเอาดินถมทอแล้วก็ว่ามันจะได้
ก็อยู่ อืม
มันจะได้ยกขึ้นได้นี่เนาะพื้นมันยกสูงหน่อยหนึง
พื้นมันบ่พ่อลุง
แม่น
อ่า
สูงหน่อยหนึ่งเอาทรายเอาหยังได้มาใส่คือขอบมัน
เออบ่บ่บ่ยากหรอก
ดินนี่ก็ถมลงคือเก่าถมขางทอลง
แม่นเราก็ถมข้างท่อขี้ดินนั่นนี่
อืม
เพราะว่ามันนูนอยู่เด้เราก็ชวดๆไปแถวนี้ปรับหน้าดินให้มันเพียงเลยเนาะ
แม่นแม่น
มันอันนั้นอยู่
เอาทรายเอาหยังเขาเนี่ยให้มันเทเป็นขอบก่อนเทเป็นขอบนี้สูงกว่าดินตัวนี้ก่อน
แม่นนี่โอเคละพี่น้องเอ้ย
เออพอสิบอกเราลงให้
ลักนี่มาลักนี่พี่น้องเนาะทางอันนี้ทางกว้าง
แม่นแม่น
ทางทางกว้างนี่สองเมตรห้าสิบทางยาวนี่เนาะ
แม่น
โอ้ยทางยาวอะนะทางกว้างมาพี่
ทั้งกว้าง
สองเมตร
สองเมตรทั้งยาวนี่สองเมตรห้าสิบ
แม่นทางกว้างสองเมตรทางยาวสองเมตรห้าสิบ
เออพอดีละ
พอดีแล้วพอดุงให้เฮาวะ
พอดีละเฮ็ดเป็นห้องอาบน้ำเนาะ
ห้องน้ำแม่น
ห้องอาบน้ำเนาะ
กาว่าอาบน้ำอาบหยังสะดวกสบายเสียดหอมโพดวัด
อืมโอ้ไม่สิบแปดเนาะ
อันนั้นโอ้แพงนะพอดุงเอ้ย
โอ้ไม่สิบแปดอันนี้
งามเนาะ
เฮ็ดเส้นมันบ่เฮ็ดเส้นมันนำบ่
แม่น เฮ็ดเช่นเฮ็ดนั่นนี่น้ำนี่แหล้ว
โอ้งามนะ
งามงาม
มุงเฮือนกันหลังมันใหญ่พุ่นแล้วตัวนั้นตัวนี้
โอ้คักพู้นแล้วใหญ่ชะ
โอ้ยเอาเลย
ท่อนี่พูแต่ละสิ่งแต่ละอย่างสังกะสี
อืม
มาครบ
เอาเอาไว้ก่อนบ่เล็กเม็ดนะ
นะมาไว้ก่อนก็ได้
อืม
พอมันคือเอาสิแทกอิหยัง
เอามือ เออ
พอซื้อมื้อนั้นเด้เอาไว้แทกหาแม่ดดอันนั้นมันยากมื้อน่ะเอ้ยนี่แหละ
ได้ได้บอลนั่นน่ะบอลบอลแค่นั้น
ฮะ
ได้บอลนั่นแล้วบ่
บ่อนไหนบ่อนไหนบ่อนนี่เออทองงอไว้นี่
ได้แล้วบ่บอลสีนั้น
เน่ละซักนะนี่เด้
ทางนั้นบ่
แม่น
ทำตัวนั้นน่ะทำแค่ไว้พุ่นน่ะ
อืม
มันบ่ทันได้เป็นระเบียบหร เฮาเอาทอลงเอาอย่างรู้จักแทกไหม
ก้าวข้าวๆ
เออตาเข้า
เอาบ่
แม่น
ๆเอาดินเขาถม
เดี๋ยวมันแตกบ่
เดี๋ยวมันแตกจับพื้นพู้นแหล้วน่ะแล้วเราจั่งเข้าไว้ตาราง
ทอ
มันสิแตกพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาลงกิน
มันบ่ฟ้าบ่ฝนก่อนมันขึ้นไปขึ้นมาอยู่
แม่นพ่อลุงเอ้ยพังเบิ่งก่อนจะมาเฮ็ดลำบากหั้นแหล้วห้องน้ำก็ได้ เปียกช้ำมันน่ะไปเหยียบเราบ่ได้ม่วมว่ำม่วมว่ำ
มันบวมนะมันว่า
แม่นแล้วเราสิมันมุงนี่
ไม่แต่ว่ามือเอาอันอันนี้ลงละเจ้าเอิ้นลูกจะมานำเด้อพอลุงเด้อ
แม่น
ช่วยกันกับซุมเฮานี่แหละ
แม่น
แม่นแม่นซอยกันโอ้ยสามสี่คน
ซุมเฮามันบ่เป็นเฮาเอาลง ได้ได้อยู่ดอกข่อยว่า
สามสี่คนก็ย่อไปดอกคันบกกิ้งไปก็ย่อไป
กิ่งนี่อย่ามันแตกกิ่งนี่ต้องย่อเอา
อันนี้นะ
นี่ก็ย่อเอา
เขารอไม่ถึงแล้วไปเบิ่งมันแห้งแล้ว
เวลามันแห้งนะ
แตกแล้วมันสิยากเดะมันสิยุ่ง
อืม
<laughs> พากันคอยหามจักสามสี่คนคอยยกไปทีละนิดทีละนิด
อืมเออ
กว้างเติมปะเนี่ยคนแท้
สองตัว
อันนั้นนะ เออ กว้างเติบอยู่เหาะสองเมตร
วาง
กว้างสอง
วางแล้วเป็นห้องน้ำน้ำพูดแหละ
สองเมตร ยาวสองเมตรห้าสิบพอดีบ่
เล่นเห็นยาวแบบนี้
แม่นแม่นเจ้าคิดว่าแนวใดซะ
ประตูก็ใส่ทั้งหน้าไปที่แล้วประตูทาง
ทางหน้าประตูทางนี้ละ
เออทั้งนี้แหละ
หรือว่าอวยไปทางนั้นบ่
เห็ดยาวบ่ไปว่าเห็ดกว้างหาเฮือนเลยเป็นหยัง
เอาเอา
อืม
เอามาสิบ่
อืม
อวยหน้าใส่เรือนเนาะ
แม่นแต่ว่าเอาทางเอาเอาประตูเอาเอาทางนี้ล่ะ
เอาประตูออกทางนี้
แม่นเอาประตูออก
เออก็ได้
ที่
ทางกว้าง
ได้คือกันได้คือกัน
มันสิยากนะมันจงจงทอหออยู่ทั้งกว้างนี่ทั้งยาวสิเอาไปที่
แม่น
ทั้งกว้างไปที่เออ
แม่น ความความกว้างเอาไปพุ้น
ทอก็เอาลงแจนั่นรถทอทอทอหัวสวมมานะ
โอ
ตัดล้งแจตัวนั้นรถอันนี้แต่ว่าเขาย้ายเคลื่อนโตทั้งยาวมาไว้ที่เนาะ
แม่นแม่น
ทั้งสองเมตรห้าสิบมาไว้ที่
อืมค่อยว่า
แม่น
เป็นทั้งหน้าได้คือกัน
ได้คือกันมันบ่ยากดอกเราปรับเปลี่ยนอันนี้เนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่นครับ
เพราะว่าเรากะคร่าวๆเบิ่งซื่อๆเดะบัดสิเอาจริงเราก็ฮะ
อืมมันจะสองเมตรที่ละสองเมตรห้าสิบมันก็ตกอย่างนี้แหละ
มีแต่เราหันเปลี่ยนมุมแมนมุมมองอันนั้นซื่อๆ
อืมเอากาตวงไว้
เราจับไม่แน่นแล้วมันจะมันจะ
อืม
ก็มันสิบ่พอเนาะ
แม่น
ลุงเคยเฮ็ดอยู่บ่ลุง
หึ
เคยเฮ็ดอยู่ดอกเนาะ
วิทย์นี่นะ
แม่น
เคยเห็นนั่นแหละอืม
กินคายมาหลายแล้วเนาะ
เออหลายอยู่แล้วกิน
คายแรงอยู่บ่จนช้ำบักตุ้มแยเนาะ
สมัครตุ้มแย่สมัครตุ้มแย่บ่ได้คายหลายปานใด
พอดีแล้วพอน้องแพทย์
บ่คายหลายบ่ตุ้มแยก็ได้น้ำนั่นแหล้วพู้
โอ้ก็เต็มอยู่นะอืม
น่าเราจะให้เธอเช้า
ให้เถิดชะออกไป
เช้าเอาลงเลย
อืมเหมือนมันอ่านก่อนเหมือนเฮาสิเอาลงจากช้าดอก
แต่ว่าให้มันแดดก่อนอันนี้มันมันมันเปียกเบิดเลยแหละบ่ลิเราสิลงยากแต่เราก็
เฮาคิดออกก่อนดอก อืม
ช่วยกันเฮ็ดกระเป็ดกระปะ
เนี่ยนะครับเพจตัวนั้นก่อนเท้า
แม่นเพราะว่าเวียกเราสิเฮ็ดตัวนั้นแล้วก็พอว่านั่นก็ให้บ่เทิดเฮ็ดลกป่าน้ำหมอกน้ำเมินแล้วพังหัวพังหยังไปนำ
อืมน่ะ
ให้มันแดดแล้วก็เฮ็ดตัวนี้
อืม
ห้องน้ำนี่
อืม มันยังคึมอยู่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เออมันสิกองออกอยู่บ่นี่ไม่
บ่ข้างนั้นได้อพ่อลุงเราสิเอาออกไปข้างนั้นแล้วเอาเตียงเข้ามาหั้น
โอ้
แล้วก็จั่งมีบ่อนนั่งบ่อนซนบ่อนเซา
ไหนรถเขาเขามาก็ยังบ่คาน
โอ้เกือบแล้วกินสมาต่อก็สิคาแหละเพิ่นก็เลยหยุด
ได้พอลงเจ้า มีคนมาซอยมืออยู่บ่ก็ลูกทั้งเฮือนนั่นแหละมาซอยงานทำงาน
คักอยู่ไปว่าเครื่องเครื่องอันนั้นนี่มันมีแต่แนวร้อยเบิดท่อกันใหญ่
ซอยหาก่อนเนาะ
ท่อใหญ่ท่อลอยเนาะ
ท่อใหญ่แล้วก็
ไม้ก็งาม
แม่นอีกอย่างกับพาอีกอย่างหนึงแม่นก็เทไว้ดนนะมันแป๊ะ
มันแข็ง
สองพาเลยสองแผ่นเลย
สองผา
เนาะ
แม่นสี่ปอกสองผา
น้ำเจ้ากับเจ้าบ่ลงไปเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองอะนะลูกแม่คอยแม่
คักไหมฮะ
เอ้อ
พอได้
ฝนแรงเมื่อคืนนี่ก็ต้นเต็มกะละมังเต็มพุยบ่เทิดมีแต่ว่ามันแดดเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อก่อนเนาะพ่อลุงเนาะ
ยาม แม่น
มันแดดมั่งก่อน
อันนี้
อันนี้มึงกว่าฝนนี่ครึ้มอยู่จักสิตกยามใด
เต็มอยู่น้ำก็น้องก็ยังเต็มอยู่เฮาลงเฮาก็สะก่อนเฮาจะเอาลง
เออ
สะน้ำออก ส่วนใดส่วนหนึ่งให้มันอันนั้นก่อน
ชาน้ำชาหยังออกจั่งเอาลง
อืม
แล้วก็พังหัวพังแคเหลือแต่เหล็กตะปูยังบ่ทันได้สั่งเพิ่นยังบ่ทันได้ซื้อเข้ามา
อืม
สังกะสีสังอันนี้ครบพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
ผมรู้พอรู้แพทย์ทางซีคือเป็นได้นี่อันนี้
อ้อหนักแต่ได้นี่
นี่แค่เดียวแล้วก็ฮะ
อยู่แขนเดียวเราต้องไว้ในนี่ก่อนอึ๊บ
ฮะ
อ่า
สอดเข้าไว้ในนะจังกะสี
มัดดูบ่บอด
แปดฟุตบ่
ตัวนี้ว่ามันอันนั้นนะ
แม่น
มาอันตอกผ้านะมัดมาเหียงอะนะ
แปดฟุตบ่
ยัน
หาแนวมาเต็งไว้เลยแล้ว
ขอยันว่าเตะอะนะย่างไปย่างมา
หาแนวมา
เลือดออกได้
ถมไว้แบบนี้
เต็งไว้ก็ได้
เต็งขอบมันนี่
ไม่เต็งขอบก็ได้
นี่แบบนี้
อืมเรายันเตะขอบมันน่ะมันบาดตีน
โอ้มันบาดได้กลางค่ำกลางคืนเนาะ
แม่น
นี่นะเอา
เพราะว่าลวดมีอยู่เด้
เอาไม้ไม้เปๆให้มาเปอะไว้
เออ
เอาหยังเต็งไว้
เออได้ได้ได้เราจะหาไม้มาเต็งชนไว้
เต็งไว้ มันบ่สอดเข้าไปใน
เดี๋ยวเธอมีคน
สอดเข้าไปในเป็นหยัง
ให้อยากลองของเนาะ
สอดเข้าลากเข้าไป
เตะถึงได้
เฮ็ดนำบ่ได้เด้แบบนั้นเนาะ
สอดเข้าไปในท่อนี่
อืม
ทางท่อนี่สอดเข้าสอดเข้าแล้วก็หาเต็งไว้แล้วแหละ
แม่นแล้ว
แม่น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 ตกลงเลย
เบิ่งสิเรียนให้
แม่น
เงียนบ่
อืม
แม่นแม่นแม่นตกลง
เมียนกับพอลุงนะช่วยกันเมียนแล้ว
ถอน
ช่วยกันเนี่ย
วางของถอดนี่เสือ
มาเข้าก็ล่างแล้วนี่ สิบ่มีผู้อย่างอัน
ดึงไปเนาะ
จับปลาเดียวได้บ่คุณลุง
เออเจอเด็กสองเด็กสอง
จับพี่ได้บ่
ครับเบิดคู่แผ่นเลย
มันหนักโพดเหรอหนักหนัก
บ่ได้นะ
เออน่าโคตรไปสุดเนาะ
หนักอะ
นักโทษสำหรับลุง แต่ว่าจิ๊บๆสำหรับพ่อแพทย์
เออ
มันบาดมือเด้อมันบาดมือเด้อ
โอ้พอแล้วแล้วมันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุง
แค่แค่
เอาสาวห้าแผ่นมาทั้งหมด
โอ้ต้องหาแผนที่ซื้อหลายแท้
เฮ็ดผ่ามันได้ลูก
เออผานี่ผามันก็เอาสังกะสีนี่โลดเนาะ
แม่น
มันธรรมดาแท้
สีเสร็จแล้วก็ทาสีใส่เลย
โอเค
มันจะได้เลยทำนี่แหละ
สังกะสีโลดได้อ่ามันก็ได้
มันหนักได้ผมลุงเอาเท่าหน่อยเอา
บ่แผดยอมพอลุงบ่แผดบ่กล้าแฮงบ่แซงทำพอลุงว่ะ
โอ้ย โอ้แม่นข่อยยันบาทสี่บาทมึงเด้
เอาลายมันนักบ่
เอา
แม่นมันหนัก
มันเหลือให้เขาเนาะ
เฮ้ยพอแพทย์พอแพทย์
หึ
ตีนขาดนะ
บ่ดอกบ่ดิ
เรานี่เคยมือเกือบพุทธเท่านึงล่ะ
มือข่อยเอ็นขาดเลยใช้งานบ่ได้มือหนึ่ง
แม่นแล้วเบิ่งดู
เตรียมหัวสภาพเลยดิ
ได้อยู่ดอกบ่ถึงขั้นขาดพุดได้
แต่ว่ามันได้
ไปยิบเล็กเป็นพันสองพัน
นี่พอกัน
เข้าแค่ได้เคลือดอะไร
นี่
เออ
สภาพใหม่
พอกันตัวยาวบ่
ต้องผู้เชียนเด้
แม่นมีตัวสั่นตัวยาวเพราะว่าสั่งสี่โมงก็ใส่ตัวยาวได้ผม
เออ เออตัวนี้ยาวเลยนะ
แม่น
ตัวมุ้งมันตัวเจ้านะ
เออแม่นแหละ
เดี๋ยวเราเอาตัวสั่นมุ้งอยู่เว้นแล้วบอกให้เราไปทางไหนโอเค
นี่ สองโมง
อึ๊บไป
มาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ
โอเค
ไปมาได้บาทเนี่ยเมื่อก่อนบาท
อ่ะเดี๋ยวสิเอาอันนี้เต็งไว้
เมื่อใดมาลงมือเฮ็ดน่ะจะพามืออะ
เอา เอาสิว่ามันแดดนี่แหละ
วันแดดก่อนบ่
มันแดดก่อนมันยาก
ไม่ว่าได
มันยากนี่
มันแบบว่ายากมัน
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ลงเลยบ่
แม่นเลย
ทั้งมือได้มันสิเด็ดเนาะ
อ้ายฟังเบิ่งภาพเบิ่งผลก่อนพุ่นลุงอีจะจัก
แม่นแม่นฟังว่านี่แหละ
อ่า สองสามมื้อหรือว่ามันแดดนี่ก็เฮ็ดได้แหละก็จังเฮ็ด
อืม
สองสามทิศบ่
ว่าดอกสองสามทิศก็เป็นเดือนพู้นแล้วนะ
บ่บ่ฮอดดอกมันสิฮอดตอนนั้นสิ
เฮ้ย
มันก็ตก
นั่นว่า
มัน
หากแต่ว่า
ตกพายุ
มันเปื้อน
คันว่าเป็นไปได้มื้อนี้มาเอาทอลงก่อนเนาะยันน้ำลายได้เต็มได้ฝนตกอีกมาอีกบัดนี้
บ่เฮายังสิได้
ยังไม่ได้ปรุง
ยังบ่ได้ลงหรอก
ช้าอยู่ ช้า
มันแห้งเด้
ช้าอยู่
ฝน
การ
มาอีกบัดนี้แห้งเด้บัดนี้
การลงท่อนี่ลงพรมน้ำหลายได้มันจังบ่แตกเนาะ
มันเบาบ่
อืม
แม่นบ่บ่บอสเอาสร้างคุยกับสร้างดูหน่อย
บ่บ่บ่
แบบเดียวกับเฮาอยู่ไม้ในน้ำนี่
สามคนนี่ช่างหมดสามเลยนี่
ไม้บักใหญ่ ไม้บักใหญ่นี่ซ้ำกับพุ้ยนี่
บ่แล้วอิงตามผู้สิเฮ็ดได้ข้อยก็
สามสี่เมตรนี่ผู้เดียวอยู่ไปได้ได้น้ำนี่
แม่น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 อยู่แต่ว่าความคิดของช่างแต่ละคนเด้มวยบ่คือกัน
มันเบาได้
ตอนนั้นนั้นอาบน้ำหลายมันนี่สิได้งมตะกี้
แม่นแม่นแม่น
เฮาซาออก
น้ำมันนะ
นั่นดิ
น้อยนึงเดี๋ยวนี้ฮะ
เอาช้าออกเลย
อันนะคันเฮาป้าไปเหิงนี่ฝนตกมาเนี่ยน้ำเต็มแห้งได้ซาหลาย
เออ
ชาวความคิดของเฮานี่
โย
ชาโรดบ่าวเขาไผ
หารถได้มันจังเอาหลายคลิปเนาะ
เชิญบ่าวเขาไผบ่ชานะ
ไผสิซ่าบัดนี้ล่ะ
อ่า
เรื่องว่าถามเรื่องซ่านี่ปัดนี้ไผสิซ่าครับมันเต็มเอา
เดี๋ยวเขาออกไปกินเพลแล้วเขาสิ
บ่บดบ่สิซ่า
ชวนบาบอสกับมาให้บาบอสปั๊บหน้าดินเนาะ
ซอยกัน
แม่นเราจั่งพากันปรับหน้าดินนี้ มีแต่ว่าบัดมื้อสิเฮ็ดพู้นแหล้วเราจั่งเอาลงก็ได้ท่อน่ะพ่อลุงเอ้ย
บาบอสเจ้า บ่เจ้าแนะนำแล้วเจ้า นี่นะ
เราสิเอาลงไว้ก่อนมันก็ยังยากอยู่
เฮาเฮาทอลงเคียงกันเนี่ยเฮายังสิได้จ่ออยู่ได้นี่ต่อข้างมันเนี่ยเอาทอนี่จ่อลงจากกันเด้
เออเออแล้วแล้วแต่พ่อลุงอะน่ะ
มันสอดปูนสอดหยังเออ
เจาะใส่
เออเจาะเจาะเอามันเป็นท่อมันสองทอเคียงกัน
เออโจะ โจะโจะก็เอาทอลงกันแล้วแต่สร้างแล้วตอน
แม่นมัน แม่นต้องได้เจาะอยู่แล้วนะ
แม่นเจาะแล้ว
เออ
พี่น้องเอ้ย
อือได้ไดบ่วัด
มันยาก
แต่แล้วมานั่งเตอตั้งพี่นะบริเวณ
เนาะคำว่านี่
ฮะ
มีคนหนึงกับเมียเรามาแล้วหวาน
ไผตอนแลงบ่
เออ มีรถกระบะอัน
โอ้รถกระบะเพิ่นเข้ามา หลังจากเราเมือน่ะบ่
เออมีดีโวหลังจากมีเจ้าเมื่อแล้วนะคำนั่นแหละสองผัวเมียก็จะ
อือ ยี่ห้อดีโบ้แล้วว่ะ
ผู้จะจอยดอกคนหนึ่ง
บ่จิตบ่จิตอะนะ
โอ
ที่จิตเออย่าแม่จิต
้ เอาทันเพิ่นหน่อยหนึ่ง
อืม
มาวานนี่
รอบสุดท้ายเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไร
นี่คือมามาต่อนี่ค่อยจะค่อยแทกอันนี้เพราะประวัติ
มาวัดนี่นะสองเมตรเอาอีกสองเมตรมาวัด
ไว้นั่นน่ะเนาะลุงเนาะ
โดยโดย
โดยโดยซั่นละซั่นละพ่อเอ้ยมือเฮ็ดแหละจังว่ากันอีกมันแดดก่อน ตอนนี้มันยังฝนตกเฮ็ดหยังก็เปื้อนเฮ็ดหยังก็ยาก
เออ พวกนั้นเขาเอาเสาลงมาไว้ให้
อ๋อใส่รถจักรนึกว่ามาน่ะ
ใส่รถจักรโหดแท้นี่
อ๋อ
เสาลงมาเกียมไว้
ป๊าด
เออเอามาเกี่ยมไว้เลยก็ได้
อันนี้มันเป็นไม้เนื้อแข็ง
อ๋อใส่รถจักรมาเลย
อันนี้มันเปลี่ยนให้ไม้เสาไม้จิก
เอ๊บ โอ้ตัว
เสา
ใส่รถจักรมาเนื้อ
กล้ามมะลินี่
เนื้อดีนี่ฮะ
จะหลุดจาก
ใส่รถจักรเลย
ใส่รถจักร
มันเขาแก่ไม้ขยงอยู่ทางเหนือพู้นแล้วอันนี้
เนาะใส่รถจักรนี่
โอ้ย
โหด
เนาะ
โอ้
อะไรนี่ฮะ
โอ้ยขยงพูดแล้วก็
เสาคักกะลิเสาก็ได้ ฮะ
พูดทางคางไว้พูดแล้ว
แล้วใต้ของน้ำผุดแล้ว
พุ่นพุ่น
ทางท่อพุ่นบนสิตั้งพุ่น
คากะลีนี่ฮะต้นนี่งามงามต้นนี่
โอ้ ไม่เป็นไม้
งามพุ่น ไม่แดง
อีตุไม้แดงครับ
ไม่แดงงาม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 
เขาเปลี่ยนให้ใหม่ตัวนั้นบ่ได้เรื่องหรอก
ว่าเป็นแก่น
มันน้อยบ่พ่อลุง
มันน้อย
อ่า
มันบ่สมส่วนครับเฮาสิใส่ไม้สี่แปดอย่างนี้
แม่นแต่ว่าพ่อลุง
มันเรื่องงามนั่นแน่นะ
นั่นแหละพ่อลุงผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะผู้เพิ่นเป็นช่าง
เฮาอยากให้งามหมดนั่นแหละว่าซั่นซะ
แม่นนั่นแหละมันสิมันมันแน่มันสิคัก
อยากเฮ็ดให้คักอยากให้
โย
อยู่แล้ว
งามอยากให้มั่นให้แก่น
ลูกหลานเบิ่งผู้ชมมันก็
งาม
คักในตาเขาเนาะ
แม่น
เฮาเฮ็ดเอาไม้อันนั้นมาใส่ไม้ทอไม้มันบ่เป็นนะตัวครึ่งมันก็แน่นแข็งแหน่เนาะ
<laughs> แม่นพ่อลุงเอ้ยแม่นแม่นแล้วแต่
ใหญ่แหน่ อืม
ผู้พ่อลุงแหละผู้เพิ่นเฮ็ดช่างผู้เพิ่นเบิ่งออกคอยแนะนำเราแหน่
ว้า แบก ใส่รถจักรมาโลดยัง เมื่อไหร่มาอีกบ่นี่
การ
ยังจะไม่สามเถี่ยว
ไม่
สามต้น
สามต้นสามต้น
อืมเอามา
ว้าดีแล้วบ่ใส่รถจักรมาหมดเนาะว้าโหดอีหลี
คันเอามาบาทเดียวนี่ข่อยยอม
ยอมยอมยอม
กูฮอดรถไถ
เฮ็ดนำบ่ได้
อืม
เนาะ
<laughs> ลูกชายพ่อลุงพี่น้องเอ้ยแม่นลูกชายพ่อลุง ผู้กกบ่หรือว่าผู้ผู้ละ
โอ้ผู้กก
ผู้
ผู้อันนี้ผู้ที่สามแล้วหมอก
ผู้ที่สามผู้ลูกเอิ้นพ่อลุงมีลูกจักคนพ่อลุง
หกคน
หกคน
หมกกกยังบ่ทันได้ตื่นนอนหมอน่ะ
เออ
มีผู้หญิงผู้หนึ่งหกคนนะจังหวะ
อยู่นำกันเบิดบ่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้มันออกมาแต่เฮือนในผู้ผู้หนึ่งมันมาสิมาเอาลูกมันเข้าโรงเรียน
อืม โอ้ผู้หญิงเหรอบ่ผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิง
โอ้สิมาลูกเข้าโรงเรียน
เหลือที่ก็ห้อยหาคนพุ่นแล้วยังอยู่นี่
อยู่นำกันเบิดเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
เออมันเมื่อแล้วก็ยังบ่บ่หาเฮ็ดเวียกกันนี่แหละ
แถวนำบ้านเรา
จ้างตัวไปนั่นนี่แหละ
โอ้
เพื่อว่าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็เป็นหมดเลยเล็กน้อยนั่นก็ได้
เป็นเบิดบ่
เพราะอันบ่อยากมักไปอันนั้นมีแต่มักนี่แหละมันออก หาเฮ็ดเวียกอยู่ในเมือง
โอ้
เป็นย้อนพ่อนี่แหละพาไปหลายเทื่อหลายที
พ่อพาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเป็นนำเนาะ
อืม อืม
อ้าวพี่น้องเอ้ยพุ่นละมีแต่ว่าคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนจั่งใดก็ขอฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เยอะแล้วบ่เดี๋ยวนี้ สบายดี
ฮะสบายดีแล้วเบาดีเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดีบ่าวคำไผ.